สวัสดีค่ะวันนี้น้องติวจะมา เลือย้อมสีครับ
โอเค อ่ะ อุปกรณ์ มีรถใช่ไหมครับแล้วก็สีโคลนนะครับอ่ะโอเคเริ่มย้อมกันเลยครับ
เอ้ยแมงมิน
กับบรรยากาศทุ่งนา นะครับ หลังฝนตก โอเคเอาหยิบมาเลยพี่เตียว
ติวได้แมงเต่าเพราะ
โอเคคันแรกมาเลยครับ รถขนของ มีคนขับด้วยนะครับย้อมมาเลยเตียว โอ้ เอามาย้อมช่วยพ่อหน่อยเลย
พ่อ ยอมช่วย
โอเคมา เอาทาเลย อ่ะ เอาทาด้านหน้าด้วย ทางตัวเป็นโคน ได้ <laughs> ไหม เอาตั้งไว้มา
นี่
โอเควางไว้นี่วางไว้นี่มา ขั้นต่อไป เอาขั้นต่อไปมา เอาวางไว้นี่
นี่นะ
<laughs> เอาพอกไปเลยทั้งนั้นนะถ้าไม่เปลี่ยนสี <laughs> เอาได้แล้วมา คันนี้ได้มาแล้ว โอเคเอาคันต่อไปครับ
ว่ารถเอ้ย
โอ้รถพยาบาลเหรอ มาช่วยด้วยเฮ้ยเอาหายไปไหนละ <laughs> เฮ้ยโอเค เอามาใส่อีก <laughs> โอเคเอาไปมาเฮ้ย เอามาอีกครับรถคันไหน รถแมคโครเหรอ เอาเร็ว อุ้ย
เอาคำใหญ่
คำใหญ่เลยดีกว่า เอาใส่มาเลย
ดูดิเอาหมด
ว้า
ดูดิเอารถ
<laughs>
นี่
เอาอีกครับ
ช่วยหน่อย
เอ้ยเอ้ย
อีนี่
อุ้ย ยังไม่เปื้อนเลย ยังไม่มีคนเลยเอาอีกเอาอีกนี่ไง
นี่ไง
อุ้ย
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ได้แล้วครับ
มาช่วยหน่อย
เอาใส่เลย อุ้ย <laughs> นี่
นี่เอาเลยเอาเลย
นี่ นี่คันนี้สีไม่เปลี่ยนใส่เป็นก้อนเลยดีกว่า โอ้คันนี้สีละลายแล้วเอาใส่ไหมครับ เอาคันนี้ไม่เปลี่ยนนะ ใส่ไหมนะ โอเค <laughs> โอเค
วางก็
ได้แล้วโอเค เอาคันใหม่ครับ
เดี๋ยวพ่อจะ
โอเคว้าว ฮะโอ้ย รถคลุกโคลนนะครับรถไม่ใช่ย้อมสีแล้วตอนนี้ เอายังไม่เปื้อนเลยเอาใส่ก็ไปไหม <laughs> เอาให้ครับ
รถผ่านโรงเรียน
อะไรครับ
รถน้ำโรงเรียน
รถน้ำโรงเรียนแล้วโอเคเอาใส่เยอะ โอ้
พ่อก็เอาเองสิ
เหรอ
จิวสงสารพ่อจิวทำเอง
โอ้ต้องช่วยพ่อเหรอโอ้อันนี้ไม่ค่อยเปื้อนครับ ขอพอกสีให้คันนี้ก็เหมือนกันพอกสีให้เลย
เอาพ่อ
คันนี้ก็พอกสีให้ คันนี้ก็สีหายละ พอกให้เลยโอเค <laughs> โอ้ยจำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าโดนโคลนพอกไปหมดแล้วครับ โอเค โอ้อันนี้ล้ม
โอ้
เห็นไหมพอช่วย
รถไอศครีมมาแล้ว
วางไว้เลย
รถไอศครีม
ว้ายไม่เอา
รถไอศครีม
โอเค
รถแมคโครไอ รถไอศครีมเด็ก
โอเค
ที
อ่ะ อุ้ย หมดยัง
มันหนักไป
เรือเราจมแล้ว โอ
ฝน้ตก
ย หมดได้ยัง
ฝนตกใส่ฟ้า
หมดแล้วเย
ฝน่ตกใส่ฟ้าฟ้า
คันนี้ตักล้างออกมาให้หน่อยเอาฝนตกใส่เลย
ไฟ ตกสาฟ้า
อ้าว
ฟ้า
เอาลงจากเรือล้างไปเลย อู้หู อู้ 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 ลอยหมดเลย
พ่อเดี๋ยวดิวทำเอง
เรือเราจมน้ำ เรือของเรานะครับเนี่ย โอเคเอาพี่เดียวมาหยิบรถช่วยพ่อนะ เตียว อ้าวรถของเราเตียว เรามาล้างรถของเราต่ออู้ นี่ไง ล้างออกมาแล้วสวยเหมือนเดิมครับ โอ้ โอเค ล้างโคลนออกครับสวยเหมือนเดิม <laughs> เก็บรถต่อนะครับ อู้ พี่ติ๊กเก็บเชือกกันแล้ว ล้างสะอาดเหมือนเดิมนะครับ ไหนไหนขอดูหน่อยสิ โอเค เอาพี่เตียวมา bye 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 คลิปนี้กันนะ bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye bye เก็บของกลับบ้านก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม Steel's story ด้วยนะครับ
ตุ้มต้น